ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ประวัติคุณครูสมบูรณ์ประโพสีพอสังเขป ประวัติการเกิด การย้ายที่อยู่ คุณครูสมบูรณ์ประโพสีเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ปีขาน ที่บ้านโนนพริก ตำบลโคกสง่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรชายคนโตของคุณพ่อสาย คุณแม่ทองแดงประโพสี มีพี่น้องร่วมสายโลหิตเดียวกันรวมห้าคน เป็นน้องสาวสองคน เป็นน้องชายสองคน ได้แก่ นางทิติการสังกาศ นายสมเพชรประโพสี นายสมจิตประโพสี นางสาวนงนุชประโพสี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ย้ายติดตามผู้ปกครองมาอยู่ที่บ้านศรีสังวาล ตำบลนาช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูจนถึงปัจจุบัน
น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม่ปองน้อง
ประวัติชีวิตการสมรส คุณครูสมบูรณ์ประโพสีได้เข้าพิธีมงคลสมรสกับนางเบญจพรศรีมาพล และมีบุตรธิดาร่วมกันสองคนคือ หนึ่ง นายอภิรักษ์ประโพสี จบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สอง นางสาวอัชรานีประโพสี จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านโป่งแค ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนบ้านเทพคีรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบชั้นมศสามจากโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบปวชสามจากวิทยาลัยเกษตรกรรมอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จบพมจากกรมการฝึกหัดครู กระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากสถาบันราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บรรจุในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านนาส้มโฮง ตำบลนาแก อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายมาในตำแหน่งครูสองระดับสาม โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร ตำบลด่านช้าง อำเภอนากลาง จังหวัดอุดรธานี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เลื่อนเป็นอาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร สปอ.นากลาง สปจ.หนองบัวลำพู ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร สปป.หนองบัวลำพูเขตสอง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโป่งแคศรีถาวร จนถึงปัจจุบัน ผลงานดีเด่น จากการเอาใจใส่ในหน้าที่และความรับผิดชอบ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครูสายงานการสอนวิชาภาษาไทยดีเด่นระดับอำเภอนากลาง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครูผู้ฝึกสอนการเขียนเรียงความระดับเหรียญทองจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมการเรียนรู้แบบพิซซ่าระดับนานาชาติ ระดับเหรียญเงิน กิตติบัตรลูกศิษย์ที่ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านวิชาการ ด้านทักษะการกีฬา ประวัติการรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชั้นที่สี่ จัตุรถาภรณ์ช้างเผือก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชั้นที่สาม ตริตาภรณ์ช้างเผือก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประสบการณ์ทำงานพิเศษสายครู ได้รับความไว้วางใจจากคณะครูให้เป็นพิธีกร วิทยากรในงานต่างๆ ทั้งในสถานศึกษา นอกสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีความก้าวหน้าในการพัฒนาการศึกษา มีมาตรฐาน รักษาค่านิยม มีความสัมพันธ์อันดี ทำให้คณะครูได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาต่อผู้ปกครองนักเรียนในชุมชน สิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นพิเศษที่ได้ทำไว้ในโรงเรียนคือ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผู้ประสานงาน กับสสพิชาญ พิบูลวัฒนวงศ์ นายทองดาอัมพวา และสมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนตำบลด่านช้าง สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รอบหมู่บ้านและในโรงเรียนงบประมาณ แปดแสน บาท ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นแกนนำจัดทำผ้าป่าการศึกษาจัดหางบประมาณซื้อที่ดินเพิ่ม เพื่อทำสนามฟุตบอล งบประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา สร้างซุ้มประตูหน้าโรงเรียนด้วยหินแกรนิต งบประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริจาคเงินส่วนตัว เจ็ดพัน บาท สมทบผ้าป่าการศึกษา หาเงินสร้างรั้วหน้าโรงเรียนและพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนให้ดีขึ้น ยอดผ้าป่าทั้งสิ้น แปดแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบห้า บาท
มีผู้เปรียบเปรยว่า อาชีพครูนั้นเสมือนเรือจ้าง ซึ่งวลีดังกล่าวนี้น่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด ตลอดระยะเวลา สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ภารกิจ บทบาท และสถานะของความเป็นครู กับผมระลึกและตระหนักอยู่เสมอว่า จะตั้งใจสั่งสอนศิษย์ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ประสิทธิ์ประสาทวิชาอย่างเต็มความรู้ความสามารถ โดยเป้าหมายคือให้ศิษย์เป็นพลเมืองดีของชาติ ได้ใช้ความอดทนอดกลั้น เฝ้าอบรมบ่มนิสัยนักเรียน จากเด็กที่ไร้เดียงสาให้สามารถอ่านออกเขียนได้ ถือเป็นงานที่หนักอย่างยิ่งยวด รุ่นแล้วรุ่นเล่า สี่สิบ รุ่น ที่ปูทางให้ความรู้ หลายคนที่ได้นำความรู้ประสบการณ์ไปต่อยอด ความรู้เพิ่มเติมโดยศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ประสบความสำเร็จจนมีอาชีพที่มั่นคง ยึดมั่นในสัมมาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการก็ดี เป็นนักธุรกิจก็ดี หรือสามัญชนก็ดี ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ต่อการศึกษา บางทีก็ได้ดุด่าว่ากล่าวไปบ้าง พูดประชดประชันไปบ้าง ก็เพื่อหวังให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ในส่วนแนวทางที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ไม่ได้มีอคติถือโทษโกรธเคืองแต่ประการใด บัดนี้เรือจ้างลำเก่าๆลำนี้ได้ทำหน้าที่รับและส่งลูกศิษย์ลูกหาหลายรุ่น จนถึงฝั่งแล้ว คงจะหมดอายุการใช้งานตามที่ทางราชการกำหนด จึงขออำลาเกษียณอายุเป็นข้าราชการบำนาญต่อไป
และแผ่นดิน